หนีการตามล่าของทาคาโอะหัวซุกหัวซุนมาถึงเมืองไทยก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะสำหรับคู่รักคู่หวานที่เพิ่งจะเคลียร์จังหวะรักให้ลงล็อกไปหมาดๆคุณหมอมายุมิและโอนิสกะริวโดยฉากนี้บทหนักตกอยู่กับสาวยาย่าที่ต้องมาจับบู๊เต็มตัวโดยทุ่มเทใช้ทักษะทั้งหมดที่เรียนมาทั้งเคนโดคาราเต้บวกกับมวยไทยเล็กๆอย่างตั้งอกตั้งใจอากาศร้อนๆของเขาใหญ่ก็ทำให้เจ้าตัวถึงกับเหงื่อตกหมดแรงแต่โชคดีที่งานนี้มีพระเอกหล่อเข้มของเราเข้ามาช่วยเอาไว้ฉากนี้หนุ่มณเดชน์ขอโชว์พาวแสดงเองไม่พึ่ง stand-in แต่ออกมาเจ๋งสุดๆค่ะพอมีสองแรงแข็งขันสอดประสานกันอย่างเข้าขาความจิ้นแบบดุๆในครั้งนี้ก็เลยจะดูฟินออกมาทะลุจอมากยิ่งขึ้นแหมคนอะไรเข้ากันไปหมด
ปกติเราจะอยู่ที่ญี่ปุ่นกัน วันนี้เรามาที่ไทยฮะ
อ๋อวันนี้เราบูที่เขาใหญ่ค่ะเพราะว่า
ครับผมใช่
ไล่ไล่ไล่แล้วก็บ้านของพี่โอกับพี่พี่แต้วอยู่เมืองไทยกัน
ทาเคชิกับแพรวดาว ใช่ ใช่
สนุกดีค่ะ ไม่รู้ว่าเล่นดีหรือเปล่าแต่ว่า
โอ
ก็เต็มที่อยู่สงสารพี่เขาว่าล้มหลายรอบ
้ บูนี้ก็ถือว่าอันตรายด้วยนะครับผมเพราะจริงๆดาบไม่คมหรอกแต่ว่าปลายมันแหลมบางทีอาจจะพลาด่กันอาจจะมีรอยฟกช้ำบ้าง
ใช ใช่แบบบูไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่เตะต่อยเฉยๆค่ะแต่มีวิชาด้วยมีทั้งเคนโดมีทั้งใช้มีด
อืม ใช่ครับผมมีกพอสปช วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับให้กำลังใจเรานะครับผมเห็นแค่ฉากบูฉากนี้แล้วนะรับรองว่าฉากอื่นๆเนี่ยไม่เบาแน่ๆเลยยังไง
มาเชียร์กันค่ะว่าเราจะรอดกันหรือเปล่า
ครับ